หลับต่อไปเป็นเวลาปฏิบัติธรรมคือสมาธิภาวนาอบรมจิตของตนให้สงบเมื่อคืนที่แล้วได้พูดถึงสมาธิประเภทพิจารณาคือกายกตตตาต,ติ และกายกระาสติเป็นกุศลนธรรมขจัดกามฉันหรือราคะให้เบาบางให้หยุดนละนับไปเมื่อสมาธิเกิดขึ้นความจริง สมาธิที่เกิดขึ้นแล้วจิตในขณะนั้นเหมือนไม่มีกิเลสแต่สมาธิยังเป็นโลกิยะเมื่อสมาธิจิตเสื่อมไปแล้วกิเลสต่างๆนิวรณ์ต่างๆก็เกิดขึ้นมาได้อีกเป็นแต่เพียงว่า ผู้ที่ทำจนชำน,นาญแล้วเกิดมาเมื่อไรก็รู้ได้ดับได้ทันทีเหมือนกับยาที่ไปคุมโรคไว้ไม่ให้โรคก,กำเริบนั้นไม่ให้โรคนั้นกำเริบเป็นมาได้แต่ยังไม่หายยังไม่ขาดยังไม่สูญสิ้น จะต้องอาศัยปัญญาพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงด้วยทรงสอนปัญญาสิกขาอย่างไรก็ดีสมาธิเป็นธรรมะที่สำคัญที่จะส่งให้ถึงภูมิปัญญาสิคขาได้ต้องเป็นสมาธิที่เกิดขึ้นบ่อยๆโดยด้วยความชำนาญชำนาญในการนึก ชำนาญในการเข้าสมาธิชำนาญในการรักษาองค์ของสมาธิชำนาญในการออกจากสมาธิ <c oughs> ให้ทำได้อย่างคล่องแคล่วปัญญาจึงจะเกิดขึ้นสมาธิที่เกิดขึ้นในขณะจิต แต่ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ปัญญาก็จะอ่อนต่อเมื่อมีสมาธิแก่กล้าปัญญาจึงจะก,กระจางกว้างกวางและเห็นอัดเห็นธรรมได้ง่ายสมาธิจึงเป็นธรรมะที่น่าสนใจควรแก่การปฏิบัติ เราอยเนึกว่าสมาธิเป็นธรรมมิเสษให้เห็นโน่นเห็นหนี่หรือให้มีอภินิหารต่างๆเพิ่งคิดถึงสมาธิที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เกิดปัญญาปัญญาที่เกิดจากสมาธิเท่านั้นจึงจะจัด จึงจะตัดอาสวะอาสวะคือเครื่องหมักดองเครื่องสะสมในแก่กิเลสสะสมแล้วสะสมอีกทั้งสามกองทั้งโลภะโทสะโมหะจนกลายเป็นของโง่เงา่าคืออวิชชา สมาธิที่จะทำให้เกิดขึ้นนั้นในวิธีการทั้งเพ่งและพิจารณาดังกล่าวมาในสองคืนก่อนในสมาธิที่จะทำนั้นไม่ว่าประเภทใดวิธีใดสติเป็นธรรมะที่สำคัญมาก คือต้องมีสติกำหนดรู้ทันอารมณ์ของจิตอยู่เสมอจิตรับรู้อารมณ์อะไรอยู่มีสติรู้ทันจิตจะคิดอะไรก็มีสติรู้ทัน สติจึงเป็นธรรมะที่สำคัญถ้าภาวนานั้นไม่มีสติแม้ลืมตัวก็จะหลับหรือนั่งนั่งสมาธิไปก็จะหลับที่นั่งแล้วหลับเพราะขาดสติถ้าสติไม่ขาดก็ไม่หลับสติจึงเป็นธรรมะที่สำคัญความที่จิตตั้งใจจดจอ่อ ไม่พ,พลั้งเผลอรู้ฝึกอยู่ไม่พลั้งไม่ลืมนี่คือสติความนึกความคิดเป็นจิตความรู้ทันในการนึกการคิดคือสติคุมกันอยู่อย่างนี้และการที่สติคมุมจิตนั้นพึงทำใจให้เบาๆ อยากดอย่าข่มการกดการข่มการกั้นใจนั้นเป็นแต่เพียงวิธีแก้ในบางครั้งเล็กๆในน้อยเท่านั้นเหมือนกับว่าเราวิ่งทางไกลแม้ยังไม่ถึงพอเหนื่อยมากหยุดยืนแค่เดียวเดี๋ยหายเหนื่อย แล้วก็วิ่งต่อไปใหม่วิธายวิธีการกดการขม่มการกั้นใจก็ตามก็เป็นอุบายเพียงชั่วขณะเท่าน,นั้นเองไม่ใช่เป็นทางปฏิบัติเวลาทำสมาธิจะกำหนดรู้ลมหายใจหรือรู้ที่จิตที่นึกว่าพุทโธพุทโธก็ดี พยายามนึกให้เบาๆและมีสติคุมไว้ในเบาๆนั้นการกดการข่มถ้าหากว่าอิตไม่ฟุ้งซ่านมากเกินไปไม่ตรงใช่ใช้ปัญญาใช้สติปัญญาเข้าประกอบเพราะเวลาที่ใจฟุ้งซ่านนั้น บางทีใช้สติกับปัญญาพิจารณาธรรมที่ทําให้เกิดความตังเวทความพุ่งสร้างก็หายได้การหายใจเขาออกเบาหรือกําหนดรู้ที่จิตเบาๆและสม่ําเสมอมีสติค,คุมอยู่ถ้าหายใจหยาบจิตจะวันไหวหายใจเบาๆ อ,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 อ่อนจิตจะเบาความวั่นไหวลงมีสติคุมได้ง่ายและเมื่อคุมได้เมื่อจิตเบาๆแล้วนั้นทำให้เกิดสงบได้เมื่อจิตตรงสู่ความสงบมีสติรู้อยู่ก็จะคุมใจนิ่งอยู่กิริยาที่คุมใจนิ่งอยู่ชั่วขณะหนึ่ง เหมือนก็ไม่หายใจก็เป็นคณิกะสมาธิถ้าคุมใจได้เหมือนไม่หายใจเบาอยู่เป็นพักๆก,ก็เป็นอุปจาระสมาธิถ้าคุมใจได้โดยสนิทไม่มีความรู้สึกอยู่ทั้งหนักทั้งเบารู้อยู่ที่จิตดวงเดียวหรือไม่รู้สึกร่างกายก็เป็นอัปปนาสมาธิ ในสมาธิทั้งสามนั้นจะอยู่ได้ช้าได้เร็วก็ขึ้นอยู่การประคองใจของบุคคลสมาธิอันหนึ่งอันใดเกิดขึ้นกับจิตที่เราภาวนาอย่ากลัวและอยา่าอยากให้เกิดขึ้นทำใจไว้เป็นกลางถ้าเกิดขึ้นแล้วหายไปและอย่าให้เกิดขึ้นอีกก็จะไม่เกิด ต้องปล่อยเวางความอยากเดียก่อนจึงจะเกิดได้เป็นแต่เพียงจำวิธีการที่จิตจะสงบนั้นเราตั้งใจอย่างไรภาวนาอย่างไรจดจำวิธีการเหล่านั้นไว้รักษาความเบาของจิตให้สม่ำเสมอความสงบก็จะเกิดขึ้นได้เหมือนนะ้ำในภาชนะ ถ้าถืออยู่เสมอก็จอกแฝงสงบยาถ้าวางไว้นิ่ง,งๆเฉยๆก็จะสงบเองจิตนี้ก็เหมือนกันวางไว้ให้กสงบแต่มีสติตัวตามรู้ตามระลึกไม่เผลอคอยควบคุมอยู่รักษาสติที่ควบคุมอยู่นั้นให้สมับเสมอ โดยปกติความสงบนั้นเป็นธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นเองเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปล่อยวางอารมณ์มานึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ใจอิ่มดีแล้วนึกแต่พระพุทธเจ้าคือพุทโธอย่างเดียวเบาๆมีสติคุมไว้ให้สม,ม,ม่ำเสมอจนฝ่าจะสงบ ดังนั้นตอนนี้ไปจงตั้งใจปฏิบัตินากรามมาเพื่อให้จิตของเราเกิดความสงบต่อไป